สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน มาพบกับผมในชุด สรุป สรุปชุดเด่นแรงสามตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สูตรชุดนี้นะครับเป็นสูตรชุดรวมที่จะนำให้คุณได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ คุณครับก็ถึงวันที่เราจะต้องมาลุ้นกันอีกแล้วนะครับ ก่อนจะไปสูตรอื่นนะครับก็ขอย้อนสูตรที่งวดที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับเราได้เก้านะครับสูตรนี้นะครับเก้าที่จะออกในวันที่สองนะครับเก้าสามเก้านะครับไม่มานะครับก็หายไปเลยนะครับ แล้วก็มาหนึ่งเห็นไหมครับแล้วก็มาหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเลขก็ออกไปที่หนึ่งหกข้างล่างนะครับแต่ข้างบนก็หายเลยนะครับเราก็เอาหนึ่งหนึ่งเก้านะครับที่เก้าหนึ่งหนึ่งมาบวกก็ได้เจ็ด ศูนย์หกแบบนี้เลยนะครับ สำหรับงวดใหม่นะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับเราก็ทำมาแบบนี้เลยนะครับคุณครับก็ชี้แจงผ่านไปแล้วนะครับคุณก็คงเห็นนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็อย่างนี้เราก็ตัดเอาแค่นี้นะครับเก้ามันจะออกแบบนี้นะครับก็ไปออกหนึ่งหกส่วนงวดวันนี้นะครับที่จะออกนะครับมาลุ้นกันในสูตรตัวเดิมนะครับมันได้ที่อะไรครับ เอามาตั้งนะครับคือได้หก สี่ เจ็ด ถ้าเขาออกครบนะครับในสูตรที่เคยผ่านมันถูกมาอย่างนี้นะครับคุณครับมันถูกมาหลายงวดนะครับอย่างนี้ห้า ห้า ห้า หนึ่ง สี่เห็นไหมครับสอง ห้า สอง ห้านะครับแล้วก็ ห้า ห้า แปด เก้า ห้า มางวดที่แล้วเก้า สามตัวไม่มานะครับก็แบบนี้นะครับก็นำมาชี้แจงให้ท่านได้ชมนะครับก็จัดไปชุดเดียวเลยนะครับถ้าเขายังออกล็อกเก่าตัวนี้นะครับเพราะมันไม่มีตัวไปเลยนะครับหก สี่ เจ็ด เจ็ดนะครับถ้าใช้ตัวกลับแบบที่เราเอาหนึ่งหนึ่งเก้าแบบอย่างเงี้ยนะครับเก้า หนึ่ง หนึ่งมาตั้งนะครับเอาเลขที่ผ่านไปนะครับแปด เก้า ห้าก็ได้เจ็ดศูนย์หกงวดนี้มันได้ที่ หนึ่ง เจ็ด สาม มันก็เป็นเลขแปลกนะครับคุณครับเพราะสามกับแปดของเราก็ยังอยู่นะครับถ้าเขายังอยู่นะครับในสูตรนี้แต่สำหรับสูตรฟันธงของเรางวดนี้นะครับมันจะ ขาดตัวนี้ไปเลยนะครับก็ลองมาตามดูนะครับเพราะเลขเขาเดินมามากแล้วกลัวบางทีมันอาจจะหลุดหรือไม่หลุดก็ลองพิจารณาดูหน่อยนะครับนี่คือสูตรเดิมที่ถูกมาสามตัวที่ชี้แจงไปแล้วนะครับสำหรับงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับที่เราก็หวั่นใจนะครับ แล้วนะครับทีนี้ก็จะมาถึงเลข อ่าขอให้ให้ชมย้อนอีกสักงวดนึงนะครับตัวนี้นะครับที่มันได้อย่างนี้นะครับเป็นคู่โต๊ดก็ถูกมาตลอดนะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมครับวันที่สองนะครับมันก็ได้ศูนย์เจ็ดแต่มันไม่ได้ออกศูนย์เจ็ดนะครับออกศูนย์หกแต่คู่เขาไม่ผิด อ่านะครับคุณครับนี่คือความจริงใจของกระผมนะครับแต่ตอนนี้นะครับกระผมก็ท้อเหลือเกินแล้วนะครับท้อมากๆนะครับว่าจะหยุดลงคลิปเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ชั่งใจมากนะครับแต่ก็ยังคิดถึงคุณคุณนะครับที่ให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอนะครับ ก็ มันก็ ต่อต้านหลายด้านนะครับคุณครับ <laughs> นะครับคุณมาอยู่แถวบ้านท่านก็ไม่รู้นะครับแต่อาจารย์ทำคลิปเนี่ยอาจารย์โดนมรสุมหลายอย่างนะครับคุณครับ เอ่อนี่นะครับคุณครับมันได้อย่างนี้นะครับหกกับเจ็ด แปดกับสามนะครับเมื่อเราจับคู่ออกมาแล้วมันจะได้อย่างนี้นะครับ หก แปด หก สาม เจ็ด แปด เจ็ด สามนะครับเลขที่ยังไม่พลาดนะครับคุณครับนี่ก็มาแบบนี้เลยแต่งวดที่แล้วเขาไม่ถูกหน่วยสิบนะครับมันก็ไปอยู่ที่หลักร้อยกับหลักสิบไปซะนะครับก็อย่างนี้นะครับมันเคยถูกสองตัวสองตัวมาตลอดนะครับแปด เก้านี่อยู่ในหน่วยสิบนะครับแต่เนี่ยถูกตรงถูกตรงถูกตรงมานะครับสูตรบางสูตรนี่คุณครับเราจับมานี่มันทีมนั้นอาจจะไม่ถูก เลยนะครับบางครั้งเลขนะมันไปอยู่แค่หน่วยสิบแค่นั้นเองนะครับ อ่าแล้วก็อยากจะให้ย้อนดูในสูตรตัวนี้นะครับครับนี่อาจจะเลอะหน่อยนะครับแต่เราทำใหม่คือเป็นสูตรสรุปนะครับสำหรับใน วันนี้นะครับที่จะให้คุณนำไปลุ้นนะครับ อ่าแล้วก็มาดูนะครับเนี่ยปึ้งหนึ่งเต็มๆนะครับประมาณอ่าเกือบกิโลนะครับอ่าสำหรับสองอาทิตย์ที่ใช้กระดาษไปนะครับอ่าสองคู่เท่านั้นนะครับสองคู่เท่านั้นก็คือชุดนี้นะครับเนี่ย สองคู่ที่มันถูกมาแบบนี้นะครับคุณครับ <laughs> อันนี้คือนะครับนำมาชี้แจงเฉยๆนะครับก็ตามโลโก้นี่เลยนะครับ ก็เห็นไหมครับเนี่ยมันวิ่งแบบนี้นะครับมันไม่ทราบว่ามันจะมายังไงนะครับเนี่ยห้าสองมันออกที่สองห้าสองใช่ไหมครับแล้วก็มาเก้าห้างวดที่แล้วหกหนึ่งแล้วไปจับหนึ่งเจ็ดนะครับคุณครับก็ข้ามไปเลขเขาสไลด์ขึ้นไปแบบนี้นะครับงวดนี้มันหนึ่งเจ็ด นะครับสองสามเราก็ปูพรมไปเลยนะครับถ้ามันมาสามตัวบนมันก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่หกเจ็ดสามไปนะครับเลขเขาก็ยังไม่ผิดอย่างเงี้ยถ้าหากว่าคู่สดๆนะครับก็คืออ่าเก้า ห้าและก็แปดเห็นไหมครับแต่มันออกที่แปด เก้า ห้านะครับ อ่างวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็จับไปเจ็ดศูนย์หนึ่งคุณครับไม่ออกนะครับมันก็ออกเจ็ดศูนย์หกอยู่แค่นี้เองนะครับ อ่านะครับงวดนี้สูตรตัวนี้ก็ลองลองแคปแคปแล้วลองไปพิจารณาดูนะครับก็ผ่านไปนะครับคุณครับก็อย่างนี้นะครับในสูตรที่หกนะครับก็ถ้ามันมาสามตัวก็แบบนี้เลยนะครับมันเคยออกงวดที่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยเจ็ดศูนย์หกตรงๆเลยนะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์หกงวดนี้สามหกสองอ่าไปนู่นนะครับคุณครับถ้าสามกับแปดเรายังอยู่นะครับอ่านะครับมันก็ไปในรูปแบบอ่า ที่เรานะครับไม่ทราบเลยนะครับว่าชุดไหนมันจะออกนะครับคุณครับก็ทำไปนะครับนี่คือสูตรทีเด็ดนะครับทีเด็ดก็คืออที่ลงไปเมื่อคลิปที่สิบสามแล้วนะครับ อ๋ออันนี้เป็นคลิปที่แปดที่เก้านะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ย มันตัวเดียวนะครับตัวนี้มันคือแปดกับสาม เก้ากับสี่มันก็จัดไปแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเจ็ด แปด สี่ ห้านะครับคุณครับมันก็ชุดเดียววันนี้คือชุดระยะสั้นๆนะครับก็แบบนี้นะครับล่องเขาออกมันเป็นปลาตะเพียน ไม่ทราบจริงๆนะครับว่ามันชุดไหนจะออกนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะจับชุดเด็ดชุดไหนออกมานะครับคุณครับ แล้วก็มาชุดอ่า ก็อ่านี่ก็คือสามตัวบนตรงนะครับสามตัวบนตรงก็ชุดนี้ก็ เหมือนกับชุดเมื่อสักครู่นะครับแต่เลขวิ่งมันไม่เหมือนกันนะครับวิ่งหนึ่งก็ออกหนึ่งวิ่งห้าก็ออกห้าตัวนี้คู่คู่มาตรงนี้มันมันขึ้นลงนะครับเราเราไม่เอามาให้ชมนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะสับสนยังไงครับพอมาห้ามันก็ออกห้ากับแปดเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับอ่าสองกับห้าออกสองกับห้าแล้วมางวดที่แล้วเนี่ยแปดกับหนึ่งไม่ออกนะครับขึ้นไปเจ็ดศูนย์เป็นปลาตะเพียนเริ่มเป็นตัวปลาตะเพียนนะครับเพราะเราวิ่งศูนย์ศูนย์มันอยู่ตัวกลาง นะครับมันก็ออกแบบนี้นะครับมาออกกับตัวล่าง อย่างงวดนี้นะครับแปด สี่ เจ็ดนะครับหรือเจ็ด แปด สี่ก็เป็นเลขชุดเดียวนะครับที่ซ้ำกันหลายชุดเหลือเกินนะครับคุณครับ อ่านะครับตัวนี้หรือจะออกตัวนี้ก็ไม่ทราบแล้วนะครับคุณครับเพราะเลขมันก็สวยจริงๆนะครับถ้าหากว่าอ่านะครับอ่าชุดนี่นะครับย้อนงวดของเรานะครับสามกับแปดมันยังไม่หลุดอย่างนี้นะครับ ก็ ผ่านไปนะครับก็เร็วๆนะครับเพราะบางท่านก็นั่งรอนั่งลุ้นนะครับว่าอยากจะได้ตัวไหนสำหรับสูตรตัวนี้มันวิ่งสไลด์ขึ้นไปนี่มันเป็นสี่นะครับคุณครับเราก็หวั่นใจเหลือเกินนะครับอย่างงวดที่แล้วมันได้แค่สองตัวนะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์เจ็ดอย่างงวดก่อนได้สามตัวนะครับจากตัวนี้มาเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ชนกันครั้งเดียวเป็นแปด แปด แปดหมดเลยนะครับเลขออกไปที่แปด เก้า แปด นะครับห้า หนึ่ง สี่ครบนะครับก็ออกไปที่สี่ หนึ่ง ห้า สอง สอง สองไม่มีห้านะครับคือเราใช้แค่สูตรแค่บางครั้งเนี่ยเอาแค่นี้นะครับมันก็เป็นไปตามสูตรนะครับเราจะไปดัดแปลงให้ถูกอะไรนะไม่ได้นะครับคือเป็นการหลอกลวงหรือว่าอำพรางในสูตรที่แบบแบบที่บางท่านก็คอมเมนต์ด่าอาจารย์นั่นแหละครับบอกว่ามั่วเหลือเกินนะคุณครับก็ผมนั้นทำไปด้วยใจของผมนะครับก็เมื่อผมมีปัญญาทำได้แค่นี้ก็ทำได้แค่นี้นะครับแล้วก็มางวดนี้เห็นไหมครับเนี่ยห้า แปดแล้วก็เก้า สี่กับเก้าเห็นไหมครับก็ถูกนะครับมางวดที่แล้วเราได้เจ็ดศูนย์เจ็ดอาจารย์ก็จัดไปตรงๆจริงๆนะครับเราใช้สูตรนี่เราไม่ไปไปนั่นนะครับเราใช้คือเอาให้มันอยู่แค่แค่ตรงนี้เขาเจ็ดศูนย์เจ็ดก็พลาดไปมันออกเจ็ดศูนย์หกนะครับ แต่สำหรับงวดนี้คุณครับตัวบนเราได้สี่นี่เราหมายถึงว่าสี่กับเก้านะครับที่เราไม่ได้เอาเก้านะครับเนี่ยกลัวบางทีมันดังเกินไปมันก็จะมาเป็นเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราตอนนี้เราก็ยึดมั่นในตามสูตรไปก่อนนะครับเมื่อสี่มาแล้วมันก็สี่ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยสี่สองแปดคุณครับเนี่ยแล้วก็สี่สองเจ็ดอ่าสี่แปดเจ็ดนะเพราะแปดกับสามเนี่ยคือคือเราต้องยึดตรงนี้ที่มันยังไม่ค่อยยังไม่พลาดนะครับเราจะเอาเลขที่ผิดบ้างถูกบ้างมาก็มันก็มันก็ไม่เกิดความมั่นใจนั่นแหละครับก็คือเอายังไม่ผิดแบบนี้นะครับก็ลองแคปดูนะครับชอบตัวไหนนะครับหรือจะไม่ชอบเลยก็คุณครับปล่อยวางนะครับปล่อยวางนะครับเพราะว่าเราต้องสูญเสียเงินนะครับกับการที่จะลงลงลงทุนไปนะครับ แล้วก็มาสูตรอะไรครับเนี่ยสูตรคู่บนที่ยังไม่พลาดสูตรคู่บนที่ยังไม่พลาดนะครับมันก็คือตัวนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ย ชี้แจงนะครับคุณครับก็มาจากนี่เลยเห็นไหมครับเนี่ยยังไม่พลาดจริงๆนะครับแปดเก้า อ่าตัวนี้เก้ามันออกเก้าเก้าหกนะครับอ่าหกหกเก้าเราได้เก้าแค่ตัวเดียวนะครับอันนี้คือเอาหัวท้ายสองสูตรแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มาแปดเก้ามันออกที่แปดเก้าแปด สี่ห้าตัวหลังมันสี่ห้าหนึ่งเห็นไหมเพื่อถูกสามตัวเลยนะครับตัวนี้ห้าสองเราก็ต้องถูกนะครับถูกห้าสองคือเอาหัวท้ายแปดกับสอง ห้ากับสี่อย่างเงี้ยนะครับมางวดนี้ก็แปดเก้าแต่หายห้านะครับก็ได้แค่สองตัวมางวดที่แล้ว ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเอาหนึ่งไปเล่นล่างนะครับเราก็ไม่ถูกคุณครับมันเราไปจับข้ามก็จับเจ็ดหนึ่งนะครับก็พลาดมันออกศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับเราได้แค่สองตัวสำหรับงวดนี้นะครับตัวบนหกกับเจ็ด ก็จับหกสี่แล้วก็สี่เจ็ด เจ็ดกับแปด ถ้ามันมารวมกันก็แบบตัวนี้ไงครับที่ทำเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่ง สี่ ห้าตรงๆงวดนี้ก็สี่ เจ็ด แปดตรงๆอ่านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับคุณครับอ่าไม่ทราบว่าท่านจะตามทันหรือเปล่านะครับก็พักผ่อนกันนะครับเพราะว่าถึงวันที่เราจะมาลุ้นแล้วนะครับอ่าตัวนี้ก็คัดออกมาจากเบอร์สักครู่นะครับสูตรตัวนี้นะครับเนี่ย มันระหว่างเก้าสี่กับห้าศูนย์เพราะเลขตัวนี้นะครับมันได้หกหนึ่งงวดนี้มันได้ห้าศูนย์นะครับก็เอามาเป็นบางตอนนะครับมันอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งจะมาตรงนี้มันก็ไม่ได้นะครับอันนี้มันคือเก้าชนเก้านะครับเพราะเก้าสไลด์ลงมาหลักร้อยแล้วมาเจอสี่กับเก้าก็คิดว่าเก้ามาอ่านะครับคุณครับ ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ชุดอะไรครับเนี่ย ชุดนี้ให้คุณชุดเดียวตรงอ่าก็นี่แหละครับมาชุดนี้แล้วนะครับชุดนี้ที่เราจะมาสรุปแล้วจะดูแนวทางคู่นะครับหลังจากที่เราทำแบบนี้เอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มาดูคู่ของเขานะครับว่ามันจะตกตัวไหนอ่านะครับนี่มันเป็นสูตรปลาตะเพียนนะครับคุณครับก็เป็นเลขชุดเดียวนะครับชุดเดียวนะครับอาจจะถูกใจคุณนะครับ แล้วก็มาชุดที่ ผมเคยถูกชุดนี้ผมเคยถูกเยอะเลยนะครับตั้งแต่ปีพศอะไรนะครับมันเอาเลขแบบนี้นะครับคุณครับนี่เราใช้เลขหลักแสนหลักหลักแสนหลักหมื่นหลักพันแล้วก็มาเอาเลขท้ายคุณครับมันออกจริงนะออกแปดเก้าห้าตรงๆเห็นไหมครับเนี่ยแปดเก้าห้าแล้วตัวล่างเขาก็บังคับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแปดเก้าห้าคือนี่คือตรงนะครับมันออกตรงแล้วมางวดที่แล้วนะครับมันเจ็ดศูนย์หกใช่ไหมครับตัวนี้เราได้ศูนย์หก นะครับเราก็ไปจับ อย่างอื่นไปนะครับมันศูนย์หกมันตรงในหน่วยสิบแล้วก็มาเอาเจ็ดตัวนี้นะครับก็คือมีเลขสิบหลักก็ภายในแค่นี้นะครับเอาตัวบนแค่นี้เอาแปดเอาเก้าอ่าถ้าไหลมาก็เจ็ดพวกนี้เราทิ้งหมดเลยนะครับคือไม่เอานะครับตามสูตรที่เคยใช้นะครับมันก็ถูกที่ศูนย์หกเราก็เอาอะไรครับแปด เก้าแล้วก็เจ็ดเนี่ยขึ้นมาก็ถูกอย่างงวดนี้นะครับเนี่ยถ้าหากว่าเลขพวกนั้นล่มหมดนะครับมันสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอะไรพวกนี้นะครับมันจะต้องมาออกกับสามตัวนี้เลยไหมสาม เก้าเห็นไหมครับ เพราะตัวล่างเขาบังคับไว้สามกับเก้าเห็นไหมครับอย่างตัวนี้บังคับไว้เก้ากับห้า คุณครับสูตรนี้มันได้สอง สาม เก้านะครับสอง สาม เก้า อ่านะครับว่าสูตรไหนจะอยู่สูตรไหนจะไปนะคุณครับคือทำเอาความจริงนะครับเอาความจริงมาให้คุณได้ชมกันนะครับไม่ใช่ไปเอาสิ่งที่ อะไรอะไรต่างๆเราไม่เคยไปละเมิดใครนะครับคุณครับนี่เราทำตามสูตรการใช้สูตรเนี่ยนะครับบางคนก็ชอบหวยฝันบางคนก็ชอบหวยทรงบางคนอะไรก็มันก็แล้วแต่การชอบของของคุณคุณนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรนะครับที่จะแน่นอนเสมอไปบางทีสูตรเราก็ใช้ไม่ได้เขาฝันอย่างเดียวเขาก็ถูกนะครับบางทีก็ทรงอย่างเดียวเขาก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันแล้วแต่นั่นแล้วแต่นะครับคุณครับก็ได้โปรดนะครับพิจารณานะครับเอาความเป็นจริงนะครับอย่างสูตรตัวนี้เป็นสูตรสองตัวนะครับสองตัวก็เห็นเลยนะครับเนี่ยคุณครับเราจับง่ายๆอย่างเงี้ยอันนี้บางครั้งมันอยู่ในหน่วยสิบอย่างเงี้ยเราถูกสอง สองใช่ไหมครับอย่างงวดที่แล้วมันแปด เก้าเนี่ยมันออกห้า เก้า แปดแล้วก็มาศูนย์ เจ็ดงวดนี้นะครับสองกับเจ็ด สามกับแปดมันก็ได้แค่นี้เออนะครับ บางท่านชมไปท่านก็อาจจะเวียนหัวนะครับว่าเลขอะไรมันเยอะจัดมันไม่ได้เยอะจัดนะครับก็สูตรที่เราใช้ทุกงวดนั่นแหละครับแต่เวลาตัวประกบนี่นะครับเราจะไปประกบกับสูตรตัวไหนที่มันออกแล้วก็มันยังไม่พลาดจริงๆนะครับคุณครับอ่าอย่างนี้เขาออกสี่ หกเนี่ยมันเบิ้ลเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ยังออกเลยนะครับเนี่ยหก หก สี่อะไรอย่างเงี้ยสี่ หก หก อ่าหก สี่ หกอ่านะครับ เห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับมันก็ไปเรื่อยๆนะครับคุณครับก็ใกล้จะหมดอยู่แล้วนะครับ มาสูตรง่ายๆสูตรตัวนี้สไลด์ง่ายๆนะครับ แต่เราไม่ได้ไปจับคู่แบบนั้นอันนี้คือเอาสองตัว สองตัวนะครับให้บางท่านให้เป็นข้อสังเกตเอาไว้บางทีท่านต้องการจะอยากใช้สูตรนะครับบางท่านมีใจ มีความคิดอยู่แล้วว่าเรามีตัวนั้นมั่นหมายเราอยากจะเอาสักตัวหนึ่งในช่อง YouTube เขาอะไรอย่างเงี้ยว่าอาจารย์ไหนให้แม่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูได้เลยนะครับมันวิ่งหนึ่งมันวิ่งสไลด์อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็จับสามกับแปดนี่ก็ตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่พลาดนะครับก็หนึ่ง แปด หนึ่ง สามไป อ่านะครับมันเป็นอย่างนี้ครับ อ่าแล้วก็มาสูตรท้ายๆแล้วนะครับสูตรท้ายๆอ่านะครับก่อนที่เราจะมาอ่าดูสรุปกันแล้วนะครับคุณครับอ่าสูตรนี้ก็ย้อนเดิมนะครับเนี่ยย้อนเดิมนะครับเนี่ยท่านเห็นนะครับเปิดไปใน YouTube นะครับจะเห็นโลโก้แบบพวกนี้นะครับของอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับที่เขียนนี่นะครับก็ตัวนี้มันก็เห็นไหมครับเนี่ย สอง สี่ แปด สอง เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เก้า แปดคุณครับเลขมันตามสูตรจริงๆนะครับก็ตัวนี้ก็วิ่งวิ่งตัวเดียวอันนี้คือเอาแปดอันนี้คือเรายืนที่แปดนะครับมันแปดตัวเดียวแล้วก็เอาพวกนี้มาผสมกันแค่นั้นเองนะครับถ้าแปดเขาไม่มาอย่างนี้มันก็อาจจะออกสามใช่ไหมครับแต่บางสูตรเราต้องทำคุมเอาไว้อย่างนี้คุณครับมันก็เลยต้องได้เลขแบบนี้ถ้าสองตัวเขาแบบนี้นะครับถ้าไม่ออกสองตัวหน่วยสิบก็ออกสามตัวก็ออกแบบนี้อ่านะครับก็ นะครับก็ให้คุณคุณชมนับจะเป็นอ่าก็สองอาทิตย์เต็มเลยครับสิบกว่าวันเนี่ยนะครับงวดหนึ่งเลขมันออกภายในสิบห้าวันแต่นี่มันมาออกวันที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าก็มาสูตรเริ่มเริ่มต้นแล้วนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้มันก็ยังไม่ผิดเห็นไหมครับคุณครับ มันดูแล้วมันก็เวียนหัวจริงไหมครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับมันเวียนหัวนะครับเนี่ยมันเจ็ดศูนย์หกเห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันก่อคู่ห้าแปดหรือไม่อย่างงวดก่อนมันก่อคู่เก้าแปดเห็นไหมครับ สองสองก็ออกสองสองห้านะครับแล้วก็มาห้าเก้าแปดก็ออกอย่างนี้งวดที่แล้วก็เจ็ดศูนย์แล้วก็หกก็ตรงๆงวดนี้ห้าแปดหนึ่ง อ่ามันแปดห้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าแปดอะไรมันก็ไม่ไม่นะครับคุณครับนี่แหละคือสูตรหวยนะครับอ่าคือสูตรหวยจริงๆแล้วก็ไม่ผิดจริงๆคุณเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ถูกจริงๆถูกมาจริงๆถูกมาจริงๆและงวดนี้มันก็แบบนี้ อ่าสูตรของอ่าช่องให้แม่นๆสูตรของกระผมนั่นคุณครับจับต้องได้เลยนะครับว่าเอาความจริงเท่านั้นนะครับที่นำมา เผยแผ่นี่นะครับคุณครับเว้นแต่เขาจะไม่ออกหรือจะออกอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้นะครับเพราะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันวิ่งเนี่ยตอนนี้มันขึ้นไปแค่ตัวเดียวเห็นไหมครับเนี่ยระหว่างหนึ่งกับสองนี่มันมาตัวหนึ่งนะครับยังไม่ผิดนะครับนี่เป็นเลขบนด้วยนะครับไม่ใช่เลขล่างด้วยนะครับนี่ออกอะไรครับสี่ห้าหนึ่ง อ่าหนึ่งสี่ห้าครับคุณครับแล้วก็มาสองห้าสองเนี่ยนะครับเนี่ยก็ยืนตัวนี้แล้วห้าอ่าแปดเก้าห้าก็ยืนตัวนี้แล้วงวดที่แล้วก็ยืนตัวนี้นะครับคุณครับก็คือตัวที่อ่า อ่ามันไม่ถึงเจ็ดเนี่ยนะครับเอาพูดง่ายอ่ามันคบกันอย่างนี้นะครับเนี่ยเจ็ดเขามาอยู่ตัวบนแล้วที่จริงเราจะมาซ้อนนี่มันก็ลำบากนะครับให้ดูแล้วมันมันจะสับสนยังไงครับก็มันเจ็ดศูนย์หกตรงๆนะครับเนี่ยเก้าแปด เก้าแปดห้าก็อยู่ซ้อนกันแต่ก็ต้องเอาตัวนี้เห็นไหมครับงวดนี้แปดห้าหนึ่ง กลายเป็นเลขอ่านะครับก็เลขสไลด์อีกเหมือนกันนะครับตัวล่างมันก็ยังไม่ผิดของเขาแบบนี้นะครับ ก็ตัวเดียวเลยนะครับอันนี้คือถอดมาจากสูตรอมตะของเรานะครับถ้าหากว่ามันยังอยู่อย่างนี้นะครับเราถอดออกมาแบบนี้ก็คือถูกหมดนะครับมันมีถูกตรงตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะถูกสลับหลักอีกอ่าสี่ครั้งนะครับมันรวมเป็นห้าครั้งอันนี้จริงถ้าเราใช้หลักพันหลักนี่มันถูกได้หกครั้งแต่นี่เราตัดออกมาเหลือสองร้อยสี่สิบตัวนะครับก็สูตรอมตะนี่แหละครับคือของจริงถ้าคุณมีนะครับได้ตัวเดียวจริงๆแล้วจะประคุณเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็มีโอกาสเลยแล้วครับมีโอกาสแน่ อ่านะครับสูตรนี้ก็ท้ายแล้วนะครับท้ายแล้วนะครับคุณครับอันนี้เราคือเอาปลาตะเพียนแบบไม่ใช่เอาเก้าสองหนึ่งไม่ได้ไปนั่นนะอันนี้คือเอาตัวของเขาเองเลยเห็นไหมครับเนี่ยแปดเก้า คุณครับแปดเก้าห้าอ่าดูครับห้าหนึ่งสี่มามาเป็นล็อกปลาตะเพียนตัวล่าง ทีนี้เลขออกเบิ้ลหามนะครับก็ออกที่ห้าสองห้าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสองห้าสอง สองห้าสองก็นี่คือเลิกย้อนงวดเรานะครับแล้วก็มาอะไรครับเนี่ยเก้า ห้าแปดก็ดูเอานะครับดูนะครับนี่เห็นเลขมันถูกจริงๆนะครับอ่าอย่างงวดที่แล้วเราพลาดเพราะอะไรครับเราได้ศูนย์กับเจ็ดเราไม่คิดว่าหกตัวนี้จะมาซ้อนอยู่ตรงนี้ไงครับคุณครับเพราะตัวล่างมันบังคับเจ็ดมันไม่มีหกให้เราถ้ามีหกตรงนี้นะโอ้โหนะครับเราก็เฮเพราะเราไปเอาเจ็ดศูนย์เจ็ด ใช่ไหมครับคุณครับนั่นคือความจริงงวดนี้เขาวิ่งขึ้นไปแปดตัวนี้สองอ่าตัวนี้หนึ่งนี่นะครับคุณครับมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็ ยังไงเสียนะครับคุณครับงวดนี้ก็ขอให้คุณจับตัวถูกกันแล้วกันนะครับบางทีท่านอาจจะได้เลขจากช่องให้แม่นๆตัวเดียวแล้วก็ไปเอาช่องที่ ช่องอื่นเขาให้หรือบางทีท่านก็มีเลขอยู่ในใจของคุณคุณอยู่แล้วบวกกับโชคของคุณกำลังจะมานะครับตัวนี้ยังไม่ได้เขียนไปเลยนะครับมันก็ต้องอะไรครับสอง แปด หนึ่งหรือหนึ่งแปดสองก็แล้วกันนะครับคุณครับ เพราะมันเลขมันได้สามตัวของมันในสูตรแค่นี้นะครับก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะ ยังอยู่หรือไม่นะครับ ยังอยู่หรือไม่อ่าแล้วก็มาสูตรสุดท้ายแล้วนะครับสูตรนี้เริ่มต้นเลยนะครับก็นี่เลยนะครับคุณครับสามกับสี่เนี่ยเจ็ดกับศูนย์งวดนี้สามกับสี่จับไปสองตัวนะครับ สามแปด สามสามบวกเข้าเบิ้ลสามสามสี่แปดสี่สาม มาแล้วนะครับคุณครับสูตรไหนอ่านะครับจะ มาให้เห็นหรือสูตรไหนจะไม่ออกเลยคุณครับสิบนิ้วของกระผมนั่นนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณคุณท่านที่บางท่านก็นะครับกดหัวใจให้โอ้โหนะครับมันก็ตื้นตันใจนะครับเราก็ยังมีผู้คนที่ยังศรัทธาก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสิ่งใดสิ่งดีสิ่งงามนั้นนะคุณครับก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะครับคุณครับ ในเมื่อเรายัง นะครับ แล้วก็มาถึงคลิปที่ลงไปเมื่อวานเลยนะครับนี่ก็สดๆเลยนะครับคุณครับก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนตัวเลขอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็เห็นไหมครับมันวิ่งขึ้นไปชูธงเลยนะครับลองเปิดย้อนดูนะครับคลิปเมื่อลงไปเมื่อวานนี้เองนะครับเนี่ยมันขึ้นไปอย่างเงี้ยสามถ้าสามมามันจะตัดแปดไปหมดเลยนะครับคุณครับเห็นไหมครับเนี่ยมันออกของเขาอย่างนี้เป็นคู่ของเขาไอ้สูตรตัวนี้ถูกสามตัวหมดเลยนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับแปด แปดแล้วก็เก้ากับแปดเห็นไหมครับมันออกแค่สองตัวนะครับก็คือออกแปด เก้า แปดแล้วก็มาสี่อ่าหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็มาห้าแล้วก็มาสี่กับห้าซ้อนกันอยู่ แล้วจับยังไงก็ถูกนะครับอ่าแล้วก็มาสอง ห้า สองแต่ตัวนี้ไม่ เพราะเลขเขาออกสองตัวนะครับบางครั้งเราก็อาจจะจับสอง ห้า หกอ่ะจับสอง ห้า หกไปแล้วมันก็ไม่ถูกมันออกแค่สอง ห้า สอง คุณครับตัวนี้แปด แล้วก็มาห้ากับศูนย์นะครับแล้วก็ต้องจับแปด ห้าอันนี้คือใช้ตัวเดียวนะครับคุณครับเลขวิ่งตัวเดียวมาศูนย์แล้วก็มาแปดแล้วก็มาเก้าก็ยังถูกนะครับออกที่แปด เก้า ห้างวดที่แล้วก็ยังถูกเลยนะครับศูนย์เราวิ่งขึ้นไป แล้วก็มาเอาสองกับเจ็ดใช่ไหมครับแล้วก็จับศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดแล้วก็เอาห้าขึ้นไปเสียบแล้วก็หกขึ้นไปเสียบนะครับคุณครับมันก็ถูกนะครับถูกในเจ็ดศูนย์หก วันนี้เลขก็ไม่ตรงกันอีกด้วยนะครับมันก็สวยนะครับสูตรนี้ที่ลงแล้วก็เขียนไปว่ามันสวยนะครับก็คือ สาม สี่ เก้า นะครับก็ศูนย์กับหนึ่งขึ้นมาเห็นไหมครับมันแบบนี้นะครับนี่คือความจริงนะครับไอ้ตัวนี้คือเลขย้อนงวดของเรานะครับที่เราเอามา แผ่นไว้ตรงนี้นะครับเพราะเราไม่ได้ทำหลายงวดก็คือทำแค่ตรงนี้นะครับงวดที่แล้วก็เจ็ดนะครับตัวนี้เจ็ดกับสองนะครับมันชนตัวนี้ เรามาพลาดตรงนี้ครับเนี่ยมาพลาดห้าตัวนี้นะครับแปลเจ็ดศูนย์ห้าตัวหนึ่งเห็นไหมครับไม่เอาหกตัวนี้คุณคุณลองคิดดูนะครับเลขมันมาไม่ดวงไม่ถึงนะครับเราก็มั่นใจว่ามันคงจะออกอย่างนี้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 นะครับก็ต้องเป็นห้าศูนย์เจ็ดออกหกศูนย์เจ็ดคุณครับแล้วก็ไปเอาเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ข้ามไปอีก อ่างวดนี้นะครับก็แบบนี้เลยนะครับแล้วแต่คุณจะชอบนะครับแล้วแต่คุณจะ ตัดสินใจนะครับถ้าหากว่าอยากจะเสี่ยงกับเขาบ้างนะครับ กับผมนั้นซื้อสลาก เอ็น สาม นะครับคุณครับกับผมนี่รอเป็นทุกลมหายใจเลยนะครับถ้าให้ เอ็น สาม เขามีล่างบนให้เรานี่โอ้คุณครับนั่นแหละครับอาจารย์ก็จะพาคุณไปถึงจุดหมายปลายทางแน่นอนนะครับแล้วก็มาชุดนะครับสรุปนะครับก็เป็นชุดสรุปสามตัวของเรานะครับในงวดนี้นะครับที่ได้ นะครับ สรุปชุดเด่นแรงสามตัวบนสิบเจ็ดนะครับก็คือชุดนี้เลยนะครับ ว่าเขาจะมาหรือไม่นะครับเก้าสองหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งสองหรือเก้าสองหนึ่งคู่ถูกแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยคู่นะครับยังไม่พลาด อ่าเราวิ่งหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยเอาหนึ่งมาวิ่งเนี่ยเห็นไหมครับมันก็หนึ่งห้า คุณครับเราวิ่งที่สองมันก็สองห้า อ่าคุณครับมันแบบนี้นะครับสูตรบางครั้งแล้วก็มาวิ่งอะไรครับวิ่งเก้ามันก็ห้าเก้า จะให้กระผมเอาเลขที่ไม่เป็นจริงมาให้คุณไม่ได้เลยนะครับกลัวเวรกลัวกรรมกลัว นั่นเหลือเกินเนี่ยนะครับคุณครับคนเราเนี่ยครับมันมีจริงนะครับ แล้วก็งวดที่แล้วเนี่ยคุณครับเนี่ยเราวิ่งหก กับหนึ่งคุณครับมันไม่ได้ตรงคู่มันไม่ออกเก้าหกเห็นไหมครับมันออกศูนย์เจ็ด มันอย่างนี้นะครับเลขเห็นไหมครับถ้าเราเอาตัววิ่งเนี่ยเราใช้ตัวบนเป็นตัวยึดยึดว่าจะต้องเอาคู่ให้ได้มันก็เป็นเก้าศูนย์หกไปนะครับอาจารย์ยังจับเลยนะครับเก้าศูนย์หกก็ยังซื้อนะครับคุณครับใน เอ็น สาม ก็ไม่ถูกมันก็ออกหกศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยคุณครับถ้าเราจะยึดมั่นตรงนี้มันก็ได้ศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับอ่า แล้วก็ไปเอาหนึ่งศูนย์เจ็ดไม่เอาหกไปอีกสูตรหนึ่งมันคู่ของเขาอย่างนั้นคือได้สามตัว นี่นะครับงวดนี้สี่กับเก้าคุณครับ เราก็จะจับไปใช่ไหมครับเนี่ยสี่กับเก้าถ้าคู่หนึ่ง สองเขายังอยู่อย่างเช่นสี่กับห้า คุณครับอ่าแล้วคู่มันนะครับอันนี้เราเดินมานี่ก็คือนี่นะครับบวกกันได้หกตัวนี้ได้แปดทีนี้เราจะเดินมาหาเก้าถ้าเก้าเขายังออกนะครับก็เราก็ลองเดินมาดูนะครับเพราะถ้าหากคู่หนึ่ง สองเขายังมาจริงนะครับเพราะมันไม่ได้ไปแกล้งอะไรเลยนะครับเป็นสูตรจริงๆจังๆนะครับที่คิดออกมาจาก ศูนย์ประสาทลึกๆของกระผมนะครับเจ็ด แปด เก้าเนี่ยคุณครับเนี่ยเก้ามาแล้วเนี่ยเก้าเข้ามากับอะไรนะครับก็ดูนะครับ เจ็ดแล้วใช่ไหมครับตัวนี้ก็แปดแล้วก็เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่ง เนี่ยคุณครับถ้าหากว่าออกกอกกอกคู่กันทั้งหมดอย่างเงี้ยมันเก้าหนึ่งมันก็ต้องเก้าหนึ่งสองใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเก้าหนึ่งสอง นะครับอ่า แล้วก็เจ็ดเก้าตัวนี้เองคุณครับ มันก็นะครับเบียนเบียนหัวนะครับเพราะว่าสองกับเจ็ดก็ยังไม่พลาดเหมือนกันทีนี้ถ้าหากว่าเขาไม่ก่อคู่เจ็ดเก้ามันก็ต้องเอาสองมาเสียบแต่ทีนี้เรามาปักใจตัวนี้นะครับเราก็ฟันตัวเดียวนี่นะครับมันจะออกอะไรล่ะครับมันจะออกเก้าสองหนึ่งหรือหนึ่งเก้าสองในในใบเล็กของเรานะครับมันมีทั้งเก้าหนึ่ง เก้าสองเลยนะครับก็คือรวมๆแล้วท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับถ้าเราจับแบบตามที่อาจารย์จับมาทุกงวดเราก็ต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาเอาตัวนี้ลงมาใช่ไหมครับเราจับเจ็ดศูนย์เอาไว้เอาหกลงมามันก็ถูกตรงนะครับเราจับ แปด เก้าเอาไว้นะครับแต่มันไม่มีห้านะฮะเนี่ยมันก็พลาดแต่ต้องมาดูคู่ของเขาอย่างเงี้ยคุณครับอย่างเงี้ยเราจับสอง ห้าเอาไว้เราสองลงมาก็ถูกแล้วจับสี่ ห้าเอาไว้ถ้าเราเอาเอาหนึ่งมาไว้ตัวนี้ไม่ถูกนะครับต้องเอาหนึ่งไว้ด้านหน้ามันถึงจะถูกหนึ่ง สี่ ห้า งวดนี้อ่านะครับถ้าเราเอาเก้าไว้อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเก้า หนึ่ง สองอ่านะครับแล้วก็หนึ่ง สอง เก้า มันจะหายหมดหรือจะมาคุณครับกับผมนั้นไม่อาจจะรู้ได้เลยนะครับคุณครับก็ตามไปตามสูตรและตามความเป็นจริงเท่านั้นเองนะครับถ้าหากนะครับ ก็ขอให้สูตรเรามันเป็นมหาโชคกันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สิบนิ้วขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเหลือเกินนะครับที่ยังเข้าอกเข้าใจนะครับถ้าหากว่า <laughs> จอดำเมื่อไหร่ก็นะครับค่อยคิดถึงกันก็แล้วกันนะครับเพราะว่าโดนลุมเล้า เหลือเกินนะครับคุณครับเกี่ยวกับการที่นะครับบอกให้ปิดคอมเมนต์คุณครับอาจารย์นะครับทำไม่ได้เลยนะครับอยากจะสื่อสื่อสารกับคุณคุณที่ใจบริสุทธิ์นะครับคุณครับสวัสดีครับ